Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะทุกคน เพื่อนๆรู้ยังคะว่าตอนนี้เพียงแค่เราโพสต์ IG Story นะคะ เราก็มีรายได้แล้วค่ะ แถมไม่ต้องขายของเอง แล้วก็ไม่ต้องสต็อกของเองด้วยนะคะ แค่เรานะคะสมัครเป็น Shopee Affiliate แล้วตอนที่เราโพสต์ Story ใน IG นะคะ เราก็แค่แปะลิงก์ Affiliate ลงไปใน Story ของเรา เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถมีรายได้ได้แล้วค่ะทุกคน โดยรายได้นะคะมาจากค่าคอมมิชชั่นค่ะ และวิธีทำนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าง่ายมากๆ อุ้มรับประกันเลยค่ะ ส่วนขั้นตอนจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป Shopee ค่ะ จากนั้นนะคะไปกดสมัครโปรแกรม Affiliate แล้วก็เลือกสินค้าที่เราใช้จริง หรือว่าอยากจะรีวิวค่ะ จากนั้นนะคะก็ก๊อปลิงก์สินค้านั้นมาแปะใน IG Story และถ้าเพื่อนของเรานะคะมาคลิกซื้อผ่านลิงก์ของเราเนี่ย เราก็จะได้ค่าคอมไปเลยค่ะ 20% ยิ่งแชร์เยอะยิ่งได้เยอะไม่ต้องลงทุนเลยค่ะ
ถ้าใครที่อยากได้ค่าคอม 20% ต้องมียอดผู้ติดตาม IG 500 ฟอลถึงจะสมัครได้ แต่ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ใครยอดฟอลยังไม่ถึงเกณฑ์นะคะ ทักมาหาเราเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ทำตามกันง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ใครยังไม่ลองนะคะ รีบไปสมัครตามอุ้มกันเลยค่ะ และก็แปะลิงก์ Shopee Affiliate ใน Story IG รับรองว่าฟรี 100% ค่ะ จะได้เปลี่ยน Story ที่โพสต์ทุกวันให้เป็นรายได้แทนค่ะ และถ้าใครนะคะที่ผู้ติดตามน้อย เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเลยทุกคน อุ้มขอแนะนำร้าน pump follow ค่ะ ร้านนี้นะคะเขาเป็นร้านค้าอันดับหนึ่งเลยที่รับปั้นการตลาดแบบครบวงจร นอกจากนี้นะคะเขายังมีทีมงานมืออาชีพที่คอยช่วยเหลือเราคอยให้คำแนะนำเราด้วยค่ะ ร้านนี้นะคะเขาก็เปิดให้บริการมามากกว่า 11 ปีแล้วค่ะ รับรองเลยนะคะว่าที่เนี่ย professional มากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @pump follow ค่ะ รายละเอียดนะคะตามด้านล่างเลยค่ะทุกคน อุ้มขึ้นให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเพิ่มเพื่อนเนี่ยอย่าลืมใส่ at sign ด้านหน้าด้วยนะ รับรองเลยนะคะแอดไปหาแอดมินร้านนี้เนี่ยเขาดูแลให้ทุกขั้นตอนเลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนการทำนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าปลอดภัยแน่นอน 100% เพราะว่าเขาใช้แค่เพียงลิงก์ IG กับ username IG ค่ะในการ pump follow นะคะ รับรองว่าไม่ใช้รหัสผ่านแน่นอน ไม่เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวแน่นอนค่ะทุกคน ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราก็พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ